I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
Alright, thank you for your questions, Armon. นะ อ๋อ <laughs> เปิดผิดหรือไงเนี่ย อันนี้ Okay, thank you. เรื่องไร้เดียงสาหมอคนไร้เดียงสาปะเนี่ย คนถามไร้เดียงสาวะ โอเค เมื่อกี้บอกว่าไร้เดียงสาคือคำว่าอะไรนะ innocence innocence เนี่ยเป็นคำว่าไร้เดียงสาถูกต้องครับ แต่ว่าในสำนวนที่เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการบอกว่า เฮ้ยมันมีสำนวนอยู่หนึ่งบอกว่า เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อย่าคิดว่า เขาไม่รู้นะ เขาไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะ อะไรเงี้ยคำว่าเขาไม่ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะอ่ะทำหน้าด้วยนะ ถ้าจะให้ดีอ่ะเขาไม่ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะ อะไรเงี้ย คำคำนี้เนี่ยถือว่าเป็นสำนวนที่อยากจะแนะนำให้ได้ฟังกัน อยากให้รับรู้กัน ก็คือสำนวนที่บอกว่า คุณจอรู้ปะ คุณจอรู้ปะขอลองของหน่อยแล้ว พอจะรู้ปะระหว่างการเขียน ผมไม่ได้เดียงสาขนาดนั้นนะ รู้นะว่าทำอะไรอยู่ ไม่ได้โง่คืออีกอีกความหมายนึงจริงๆที่บอกว่า ผมไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะคือแบบว่า ผมไม่ได้โง่นะ ผมไม่ได้แบบอ่อนต่อโลกขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออในความหมายเนี่ย คือจะบอกว่าไงฮะ เอ่อ เอ่อไหนแล้ว <laughs> โอเค Okay, Mister John, can you tell me if you know? Um, but if you don't know, tell me. <laughs> um, I just want to know how far you have gone to um to this um learning process. ไม่ใช่ innocent บอกแล้วไงว่า innocence ก็คืออันนั้นเป็นเป็นคำว่าไร้เดียงสาแบบตรงๆแบบเป๊ะๆแต่นี่คือว่าถือเป็นสำนวนที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แบบไร้เดียงสาขนาดนั้นคือหมายว่าคำว่าไร้เดียงสาในสำนวนนี้คือหมายว่าไม่ได้โง่นะนี่วันนั้นไปกับใครมาผมไม่ได้โง่นะที่จะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่า เฉลยแล้วกันเนาะเพราะอัดอยู่ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปโอเคและสำนวนนั้นคือดังนี้ครับอ่าขอขอ ซี จี ด้วยครับ ซี จี ซี จี ซี จี Computer Graphic แจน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  Computer Graphic ใช้มือด้วย อ่าก็คือบอกว่าจะบอกว่าอย่างนี้ฮะ I'm not that naive คำว่า naive naive คืออีกหนึ่งคำที่แปลว่าไร้เดียงสาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดทั้งสำนวนเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ว่าไร้เดียงสาโดยตรง แต่มันจะแปลว่าเอ่อไม่ได้โง่นะที่ทำทำอยู่อ่ะอย่าคิดว่าไม่รู้นะฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ อย่ามาอย่ามา no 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 อะไรเงี้ยอ่ะ I'm not that naive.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  Naive สังเกตว่ามันออกเสียงว่า naive naive คือนาแล้วก็ eve eve naive นั่นคือสำนวนนี้นะฮะ ก็คือว่าเวลาไปทะเลาะกับใครมา คือบอกว่า เฮ้ย นี่อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ใช้สำนวนนี้ได้นะครับ I'm not that naive อือฮึ เป็นสำนวนที่น่าจดจำมาก แล้วก็เอ่อมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ <coughs> งานนี้ครูก็บอกทุก อ้าว <laughs> ความจริงเฉลยอามาใช้ Google อีกแล้ว อาจารย์กูตลอดอ่ะ โอเค เพราะฉะนั้น <laughs> คงจะเคลียร์นะ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของ you ask I answer ถ้าเกิดมีอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ อืม
You ask, I answer.